สนับสนุนโดยกรวินคลินิก ศิลปะแห่งความงาม
ที่ ที่หนูบ่ได้ บ่ได้ออกมาไลฟ์หรือบ่ได้บอกพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี นะคะ หนูก็ขอโทษนำหลายๆเด้อค่ะ อันนี้หนูก็อิหยังสิเกิดขึ้นก็แล้วแต่ค่ะพี่น้อง หนูก็ขอบคุณโอกาสพี่น้องชาวไทยซุผู้ซุคน ขอบคุณคุณย่า และก็ขอบคุณ เอ่อ วงหมอลำเพชรลำเพลินนะคะ เอฟ ซี พ่อๆแม่ๆซุผู้ซุคนนะคะ แล้วก็ขอบคุณแม่พรภิรดีนะคะ แล้วก็พ่อผู้ใหญ่นำเด้อค่ะ อันนี้หนูก็ขอสิเว้าเป็นคลิปสุดท้ายนะคะพี่น้อง คือหนูบ่ได้ไปขึ้นเวที อ่า อยู่กรุงเทพก็คือเอกสารหนูยังบ่แล้วบ่เสร็จนะคะ หนูก็ได้มีการเข้าไปหา ไปหา ไปหาพ่อหาแม่ แต่ว่าแม่กับพ่อไปกินข้าว แล้วก็แม่ก็ลงกรุงเทพเลย จากที่หนูรับทราบนะคะ เพราะว่า อ่า เห็น เห็นแต่พ่อ ก็ได้ลมกับพ่อ พ่อก็เลยว่า อ่า หลายๆอย่างเรื่องเอกสารว่าเป็นหยังหนูไปแล่นกับแม่ช่วงที่ เรื่องภายในอันนี้นะคะ คันหนูสิมาเปิดมันก็เป็นการบ่ดีนะคะพี่น้อง แต่ว่าหนูก็ขอบคุณความรักความแพงจากพ่อๆแม่ๆที่มีให้หนู หนูก็ซาบซึ้งในน้ำใจพี่น้องชาวไทยนะคะ และก็พี่น้องคนลาวเราอยู่ทางต่างประเทศ ทุกคนเป็นห่วงเป็นใยก็ขอบคุณหลายๆ ตามจริงหนูก็บ่อยากออกมาเว้า และก็บ่อยากอิหยัง ก็อยากออกมาขอบคุณพ่อๆแม่ๆ และก็ทุกอย่างคือหนูบอกพ่อว่าถ้าเอกสารบ่แล้วก็คือหนูสิกลับบ้านเด้อ หนูก็บอกพ่อ แล้วก็คุณย่าก็มีการโทรมาหาหนูนำ หนูก็บอกว่าหนูสิกลับบ้าน คุณย่าก็บอกว่าอีหล่าคือบ่อยู่ก่อน อิหยังประมาณนี้นะคะ แต่คือหนูใน ในระยะเวลาสามเดือน ก็คือวิ่งเอกสารหนูก็เข้าใจมันยุ่งยากหลายสิ่งหลายอย่าง มันบ่มีหยังได้ดั่งใจเราหมดไปทุกสิ่งทุกอย่างดอกค่ะ แต่ แต่ในนามหนูคนหนึ่งถ้าหนูสิไปขึ้นงานไปแสดง มันก็มีคนรักคนชังเราอยู่ที่แจ้ง ถ้าเกิดหยังขึ้นมากับหนู หนูก็บ่รู้ว่ามันสิเป็นจั่งใด โชคชะตาฟ้าลิขิตหนูก็บ่รู้ อันนี้ อันนี้ก็คือหนูก็คิดถึงคนข้างหลังหนูแหน่ ถ้าหนูเคยรู้แต่ว่าได้ยินเขาเจ้าเว้าว่าเจ้าของผลงานเพลงดัง พี่น้องก็คือสิรู้จัก ไปทัวร์คอนเสิร์ตอยู่ไทยก็บ่มีเอกสารอิหยังหลายอย่างก็ยังถูกแบล็กลิสต์แบบซี้นะ หนูก็ย้าน ฉะนั้นแล้วบ่ว่าจะเป็นเรื่องเรือนเรื่องอิหยังก็แล้วแต่ หนูบ่ได้เฮ็ดเองโดยพลการทุกอย่าง หนูมีการถาม ถาม ถามคุณย่า ถามเบิดทุกอย่างก่อนสิเฮ็ดหยัง หนูบ่เคยว่าทำโดยพลการหรือว่าเฮ็ดหยังเองตั้งแต่แรก เพราะว่าหนูอยู่ในการปกครองและก็ดูแล ของคุณย่า สิ่งที่เสียใจที่สุดก็คือ หลังจากมื้อลงไปกรุงเทพหนูก็บ่ได้หลับบ่ได้นอนเลย เสียใจหลายหลายอย่าง คำว่าแม่นี่ก็คือรักเรามาเป็นลูกเป็นเต้าแล้ว ในความรู้สึกของหนู หนูก็ดีใจหนูนับถือแม่ก็คือแม่ พ่อก็คือพ่อสำหรับหนู หนูบ่เคยคิดหยังบ่เคยมีกะจิตกะใจและก็เรื่องถ่ายคลิปในสำนักงานผู้ใดอยากถ่ายหนูหนูก็บ่เคยว่าอย่าถ่ายเด้อจั่งซั้นจั่งซี้หนูก็บ่เคยว่า หนูแฮ่งอยากให้คนในสำนักงานหรือว่าอ้ายเอื้อยน้องทุกคน มีคนเข้าเบิ่งมียอดไลก์มีอิหยังหนูบ่เคยคิดว่า ตัวเองสำคัญหรือว่าเด่นดีหยัง ทุกข์กว่านี้หนูก็ทุกข์มาแล้วหนูผ่านมาแล้วบ่แม่นหนูบ่บ่ทุกข์ หนูอาจสิบ่แม่นนักร้องเสียงดีหรือว่าเด่นหยัง แต่สิ่งที่หนูหอบไปคือใจหนู หนูจื่อตั้งแต่มื้อแรกที่ก้าวเข้ามาว่าเป็นจั่งใดบ่ว่าจะเป็นกับคุณย่าหรือหยังก็แล้วแต่ก็ยังคือเก่า หนูก็เคารพนับถือคุณย่าคือเก่า เพราะว่าก็มีการลมกับคุณย่าบ่แม่นบ่ลมบ่แม่นบ่คุยนะคะ บางอย่างมันได้ยินแล้วก็กระทบจิตใจหลาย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 แรงถามว่าหนูบอกพ่อบ่มามา หนูบอก ผู้มานำไปนำหนูก็ยังจนไห้ ทุกอย่างหนูเข้าไปบ่ว่าจะเป็นหยังก็แล้วแต่ หนูก็บ่แม่นเว้าลอยลอยนะคะหนูก็มีมีอิหยังยืนยันตัวตนหนูคือกัน แต่ว่าหนูก็บ่ขอเว้า แต่ก็คืออยากอยากขอขอให้มันจบตรงนี้เลยว่าหนูบ่ได้ไปต่อกับทางวงเพิ่นแล้ว แล้วก็ขอบคุณโอกาสพี่น้องแฟนเพลงซุผู้ซุคนที่ให้ความรักความแพง ความเอ็นดูความเมตตาหนู หนูดีใจตั้งแต่มื้อแรกที่ก้าวเข้าไป พี่น้องชาวไทยแล้วก็พี่น้องทางต่างประเทศคนลาวเราอยู่ทางพู้น
อ้าวพ่อบ่เห็นมาอัน เห็นมาผูกแขน
ให้โอกาสให้ความรักแพงหนู
เห็นมาผูกแขนให้ลูก
อันนี้หนูก็ขอบคุณขอบคุณโอกาสที่พ่อๆแม่ๆมอบให้หนูนะคะ แล้วก็แฟนเพลงหมอลำเพชรลำเพลินที่มอบให้ ถามว่าทุกมื้อนี้หนูรวยแล้วบ่ได้มาลัยมาจั่งซั้นจั่งซี้ ทุกอย่างที่แม้แต่การแต่งตงแต่งตัวเสื้อผ้าว่าแพร หนูนับหนึ่งใหม่สุด แต่ว่าหนูได้โอกาสที่ดี คือคุณย่ามอบเสื้อผ้าให้ เพื่อที่เอาให้หนูมาใช้ก่อน หนูเข้าไปโดยที่หนูบ่มีหยังเลย หนูเริ่มต้นจากศูนย์ หนูบ่ได้อยากโทษไผ หนูโทษตัวหนูเอง เพราะว่าทุกอย่างถ้าบ่มีโอกาสจากเพิ่นก็บ่มีหนู หนูโทษตัวหนูเองบ่ว่าสิถูกสิผิดหนูก็โทษตัวหนูเอง
อ้าวผูกให้มีซื้อ
คนที่มองเราบ่ดีด้านลบ ต่อให้เราเฮ็ดดีส่ำใดก็อยู่ด้านลบคือเก่า ก็คือคนอิจฉาคนนี่แหละ มันเปลี่ยนแปลงหยังบ่ได้ ถามว่าทุกมื้อนี้หนูมีชื่อเสียงบ่ หนูบ่เคยคิดว่าหนูมีชื่อเสียงหรือว่าโด่งดังอิหยัง หนูยังบ่รู้ซ้ำ เรื่องเรือนเรื่องบ้านนอกดาวน์หนูก็เข้าใจอยู่ตรงประเด็นว่า เป็นหยังคือเรายังเว้ากันบ่ทันแล้ว คือแม่กับพ่อหนูก็พี่น้องทางฝั่งลาวก็สิไปพู้น มื้อเปิดวงก็บ่มีบ่อนอยู่บ่อนเซาคุณย่าก็ปิด คันคุณย่าบ่ปิดบ้านบ่หยังก็อยู่กับคุณย่าก็ได้ อันนี้เราก็คิดหลายอย่างก็อยากให้พ่อให้แม่เห็นบ่อนอยู่บ่อนเซาเราแหน่ หนูก็คิดในมุมของหนู แต่ถามว่า อั่น สิให้หนูไปเว้านำแม่รักอิหยัง เอาเงินมาสองสามแสนบาทมาซื้อ หนูก็บ่กล้าเว้านำผู้ใด บ่กล้า บ่กล้าเอ่ย บ่กล้าที่สิขอ การที่หนูมาบ้านนี่คือหนูก็บอกว่าถ้าเอกสารหนูบ่พร้อมหยังบ่พร้อมหนูสิกลับเมือบ้านเด้อ หนูก็บอกพ่อ ก็ได้คุยกับพ่อ แม่สุก็อยู่ แล้วก็ตอนนั้นก็คุยกับปู่อยู่ ก็ได้ยินเบิดหลายสิ่งหลายอย่าง หนูแค่อยากออกมาขอขอบคุณพี่น้องชาวไทยซุผู้ซุคนที่ให้โอกาสหนู ให้ความรักความแพงหนู ตั้งแต่ก้าวแรกที่หนูได้ย่างเข้าบ้านแพง หนูยังจื่อบ่ลืมหลายหลายสิ่งหลายหลายอย่าง คันแม่นย้อนเบิ่งคลิปบ่ย้อนหนูก็ยังจื่อว่าหนูเว้าหยังแหน่ หนูหยังไว้แหน่ หนูยังจื่อ